อะไรที่แพงอย่าไปซื้อ หยุดหรือว่าลดการใช้ลดหรือว่าหยุดการใช้ไอ้ของที่มันแพง นี่สิ่งแรกที่ต้องทำนะลดหรือว่าหยุดการใช้ ของที่มันแพง อะไรที่ไม่จำเป็นอย่าไปใช้ถ้าจำเป็นก็ใช้น้อยๆเท่าที่จำเป็น เนี่ย เริ่มทำอยู่เท่านี้เนี่ย นะคนที่เขาขายของแพงเขาก็จะ ไม่ได้กำไรละไม่ได้ทุนเข้ามาแล้วเพราะคนไม่ซื้อแล้ว ผลิตเข้ามาเขาก็ต้องใช้ คนใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆนะเขาก็ต้องลงทุนเหมือนกันแหละ แต่ลงทุนแล้วขี้โลภเกินไปไง คนก็ไม่ซื้อไม่ซื้อเขาก็ขาดทุน มันก็เป็นวิบากรายของเขาประชาชนต้องสั่งสอนเขา ต้องสั่งสอนนายทุน ร่วมกันสั่งสอนนายทุน ที่ขี้โลภ ขึ้นราคาข้าวของแพงอะไรแพงไม่ซื้อ ทำไม ก็ไม่ซื้อหรือลดการซื้อลงไป นี่แหละ นายทุนก็จะเช็คยอดที่แก่เลยทำด่าด้วย วิพากษ์วิจารณ์ไปด้วยแพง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 เอารัดเอาเปรียบแพงเอารัดเอาเปรียบไม่ซื้อ ลดการซื้อลงไปตรงไหนแพงอ่ะลดการซื้อเลยอย่าไปซื้อของที่มันแพงอ่ะลดลง นี่แหละ เริ่มลดลงพยายามใช้อย่างอื่นแทนยิ่งอะไรไม่จำเป็นเลยไม่ต้องซื้อเลยถ้ามีความจำเป็นก็ใช้น้อยที่สุดเท่าที่จะใช้ได้แล้วก็รวมกันซื้อเวลาซื้ออย่าไปซื้อเดียวๆอย่าไปซื้อปลีกก็รวมกันไปซื้อก็จะ ทำให้ลดราคาได้แล้วก็มาแบ่งกันใช้ถ้ามีความจำเป็น และประชาชนก็ต้องพึ่งตนเองให้ได้มากอะไรที่ทำเอาเองได้อาหารการกินการดูแลสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นหรืออย่างอื่นๆที่สามารถทำเอาเองได้ที่จำเป็นต้องกินต้องใช้ ให้พยายามทำเอาเองพึ่งตนเองร่วมไม้ร่วมมือกันสานพลังกันกับหมู่มิตรดีเพื่อนฝูง ที่ เดือดร้อนด้วยกันหรือเข้าใจกันนั่นแหละ ก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน ในการผลิตเอาเองในสิ่งที่เราทำเอาเองได้นะ มีอะไรที่เกื้อกูลกันได้ก็เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องช่วยกันอย่างนั้น เงินมันหายากนี่ ก็ลดการใช้เงินอาหารก็แลกกันกิน ก็ไม่ต้องใช้เงิน นี่เห็นไหม ก็ได้อีกแบบหนึ่งอีกอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมี เนี่ยเขาก็รวมกันซื้ออีก จะได้ ประหยัดอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ต้องอย่างนี้แหละ ตอนนี้ก็ต้องประหยัดอะไรไม่จำเป็นต้องซื้อไม่ต้องซื้อ เอาเฉพาะซื้อเฉพาะที่จำเป็นแล้วพยายามผลิตเราเองให้ได้มาก ที่เหลือเรารู้แล้วว่ามีสองกลุ่ม ตอนนี้ซึ่งเขาก็คนคนเดียวกันนั่นแหละ นักการเมืองกับนายทุนนายทุนกับนักการเมืองเขาก็คนคนเดียวกัน แล้วก็ ติเข้าไปสิติคมเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ประนามประจานเข้าไปว่าบริหารยังไงให้ข้าวของแพงอย่างเงี้ยเห็นแก่ตัว แบบเนี้ย นะ แบบนี้เนี่ยรัฐนี่ไม่ทำหน้าที่ตัวเองอย่างผิด157นั่นเนี่ยคุณทำอะไรบ้างอ่ะที่จะควบคุมให้มันราคาถูกอ่ะทำไมคุณไม่ลงไปควบคุมไปดูแลว่ามันแพงมาจากนายทุนนี่จริงๆมันไม่ได้ต้นทุนไม่ได้แพงขนาดนั้นเนี่ย ก็ต้องไปเอาผิดกับนายทุน นักการเมืองก็ต้องไปเอาผิดกับนายทุนอย่างนี้เป็นต้น นักการเมืองข้าราชการก็ต้องเอาผิดกับนายทุนถ้าคุณไม่เอาผิดประชาชนก็ต้องเอาผิดกับคุณแหละจะผิด157หรือเปล่า นี่มันไม่รับผิดชอบเนี่ย อาสามาแก้ปัญหาข้าวของแพงแต่ไม่แก้เนี่ยประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปสิต้องขยันวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าประชาชนขยันวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีจะพ่ายแพ้ไป เหมือนโมเดลของยาบ้า เหมือนโมเดลของยาบ้าตัวอย่างของยาบ้า5 เม็ดเนี่ยนะ โอ้ประชาชนขยันออกมาด่ากันเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน อัดเทปด่าเลย <laughs> ด่าไปด่ามานี่แหละเห็นไหมถอยเลยยาบ้า5 เม็ดถอยเลยมันต้องอย่างเงี้ยต้องขยันนะมันทำดอกเดียวไม่พอนะมันจะต้องหลายครั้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 งมันตั้งมวยอ่ะ ชกกันเนี่ยนะหมัดไม่หนักก็จริงนะชกบ่อยๆแตกได้เหมือนกันนะน็อกได้นะจะไปน็อกหมัดเดียวน็อกไม่ได้นะ มันต้องหลายหมัดหน่อยหมัดเย็บไปเย็บมันมี
เปิดแผลไปเรื่อยๆครับ
เย็บไปเรื่อยเดี๋ยวก็บวมเดี๋ยวก็เปิดแผลไปเรื่อยเปิดแผลไปเรื่อยน็อก มันต้องใช้อย่างเงี้ยขยันเย็บหน่อยขยันชกหน่อย หมัดไม่หนักก็ขยันชกหน่อย เนี่ยประชาชนแต่ละคนทุกหมู่เหล่าต้องสานพลังกันเนี่ยสามัคคีกันด่า สามัคคีกันด่า นะแต่ว่าด่ายาบ้า5 เม็ดโอ้โห ออกมาประนามประจานกันที่มันด่านั่นแหละ
เขาจีกันด่า
สามัคคีกันด่าแต่สุดท้ายยาบ้า5 เม็ดถอยไม่เป็นท่าเลยแพ้ไม่เป็นท่าเลยอย่างนั้นน่ะ เนี่ยต้องทำอย่างนี้ เมื่อกี้นี่ก็ชาวนากับทั้งคนรักชาวนาที่ขยันด่า ทางรัฐบาลก็จะทำโครงการอะไรคนละครึ่งปุ๋ยอ่ะปุ๋ยคนละครึ่ง โอ้
เห็นว่ายาบ้าเม็ดด่าจนไปอยู่วัดเลยเหรอ
เขาว่างั้นเขาว่างั้นยาบ้า5 เม็ดด่าจะไปอยู่วัดเลยมัน ทนฟังไม่ไหวแล้ว สงบสติอารมณ์แล้ว เรื่องปุ๋ยนี่ก็โอ้ชาวนาออกมาช่วยกันด่า ประชาชนช่วยกันด่า คนรักประชาชนช่วยกันด่า
เออ
มันไม่ถูกต้องมันจะถูกต้องยังไงลุงตู่เขาให้ไร่ละพันลุงตู่ท่านให้ไร่ละพันไร่ละพัน เป็นเงินเลยอันนี้จะไม่ให้ ชาวบ้านเนี่ยออกเงินครึ่งนึงรัฐช่วยครึ่งนึงออก500 บาทเอารัฐช่วย500 บาทซื้อปุ๋ย บ้าเลยตกลงเงินที่ชาวบ้าน500 บาทที่ออกมาก็เงินชาวบ้าน500 บาท เอาออกมากับกระเป๋าตัวเองเลยส่วนตัวเลยอ้าว เงินในภาษีเงินในรัฐบาลออกให้ครับ500 บาทก็เงินภาษีประชาชนนั่นแหละกระเป๋าประชาชนอีกนั่นแหละตกลงรัฐบาลไม่ออกสักบาท เอาภาษีประชาชนหมดเลยแล้วไปให้ใครให้นายทุนถูกต้องเลย นายทุนปุ๋ยไม่รู้จะดีไม่ดีไงยังไม่รู้เลย เอาแล้วกำไรใครได้ก็นายทุนได้เพียวๆเลย
นั
นายทุนได้ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่นายทุนอย่างเดียวหรอกเขาหัวกันนั่นแหละกับนักการเมืองอ่ะใช่ไหม
กการเมืองกันแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ทำกันอย่างนั้นอ่ะ เนี่ยเขาก็จับได้ไล่ทันก็ด่ากันทั้งวันทั้งคืน ด่ากันทั้งวันทั้งคืนเลยแล้วเป็นไงรู้สึกว่าถอยนะตอนนี้ได้ข่าวว่าเริ่มล่าถอยไปแล้วนะ เริ่มล่าถอยไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยก็ถอยไป ได้ข่าวว่าอันนี้ได้ข่าวมานะยังไม่ได้ฟังกับหูแต่ได้ข่าวว่าคุณธรรมนัส ให้สัมภาษณ์ว่าโอ้โหเสียดายโครงการดีๆมันเนาะ
อ๋อ
ดีจะไปเสียดายทำไมล่ะถ้ามันดีจริงมันดีประชาชนเขาก็เอาสินะ มันไม่ดีแต่เขาถึงไม่เอาอ่ะ เขาจะเอาไล่ละพันเขาจะบริหารยังไงก็เรื่องเขาสิ ให้เขาบริหารเขาไป เขาก็จะใช้ได้อย่างเหมาะสม อย่างนี้เป็นต้น